บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตแก้วในมณฑลเหอเป่ยทางตอนเหนือของจีน พัฒนาผลิตภัณฑ์แก้วที่บางเฉียบและยืดหยุ่นเป็นพิเศษสำหรับใช้ที่สถานีอวกาศเทียนกงของจีน แก้วพิเศษนี้ทำจากกระจกแบบยืดหยุ่นและบางเฉียบประมาณ สี่แสน แผ่น ถูกใช้บนสถานีอวกาศเทียนกง และแผ่นแก้วอีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น แผ่น ใช้ในโมดูลห้องปฏิบัติการเมิ่งเทียนแผ่นกระจกนี้แข็งแรงกว่าแผ่นกระจกธรรมดาประมาณ ห้า เท่า
超薄，
ซึ่งสามารถปกป้องอนุภาคไอออนในอวกาศ
但是我厚度
แต่ยังให้แสงเพียงพอเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์
从重量上来讲，
ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทบอกว่า
做卫星配套的
วัสดุในอวกาศต้องทำให้มีน้ำหนักเบากระจกจึงต้องออกแบบให้บางเฉียบและเบาที่สุดแต่ยังต้องป้องกันรังสีในอวกาศ
这个配套比肯定是这个越厚，它超不着呃，既要做到超薄，
ภาคเอกชนต่างมีบทบาทในโครงการการบินและอวกาศของชาติ
又要做到让污染。
ผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตแก้วบอกว่า บริษัทพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแก้ว เพื่อให้ได้นวัตกรรมที่มีคุณภาพ โดยต้นทุนที่ถูกลง และยินดีอย่างมากที่ได้มีส่วนร่วมในกิจการอวกาศของชาติ การพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศของจีน มีบริษัทจดทะเบียนกว่า สองร้อยหกสิบ แห่ง และผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จำนวนมาก มีส่วนร่วมพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศของจีนให้เติบโตอย่างแข็งแกร่ง